สวัสดีค่ะทุกคน โค้ชกันตามาแล้วนะคะ โค้ชเคยมีประสบการณ์ในการดูแลสามีผู้ป่วยมะเร็งระยะที่สี่มาแล้วนะคะ กว่า สาม ปีค่ะ โค้ชจะมา อธิบายแนะนำในเรื่องของอาการโรคมะเร็งลำไส้นะคะ ทุกคนมีทั้งหมด แปด อาการนะคะ ใครที่มีอาการเหล่านี้นะคะ ควร awareness นะคะ ควรที่จะหา วิธีการป้องกันแล้วก็รักษาให้ทันท่วงทีนะคะ เพราะการเป็นมะเร็งลำไส้ระยะต้นๆเนี่ยสามารถรักษาให้หายขาดได้นะคะทุกคนนะคะ ข้อที่หนึ่งคือท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ท้องอืดสลับกับท้องผูกนั่นเองนะคะ ข้อที่สองก็คือเลือดปนในอุจจาระนะคะอ่าอันนี้สามีของโค้ชก็มีอาการมีเลือดปนในอุจจาระด้วยค่ะ ข้อที่สามก็คือเลือดออกทางทวารหนักนะคะ สามีของโค้ชคิดว่าตัวเองเป็นเอ่อ เป็นเบาเอ่อเป็นเขาเรียกว่าริดสีดวงทวารนะคะ ข้อที่สี่ก็คืออุจจาระมีขนาดเล็กและบางลงนะคะ ข้อที่ห้าก็มีอาการจุกเสียดแน่นท้อง ปวดท้องบ่อยๆค่ะทุกคน คล้ายๆกับเป็นโรคกระเพาะนั่นเองเนาะนะคะ ข้อที่หกก็คือซีดอ่อนเพลียแล้วก็น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุตรงนี้สามีของโค้ชก็ก่อนที่จะรู้ว่ารู้ตัวว่าป่วยนะคะ น้ำหนักก็ลดลงแล้วนะคะ ข้อที่เจ็ดก็อาจจะคลำตรงก้อนตรงนี้นะคะ ช่องท้องด้านขวาตอนล่างนะคะทุกคนนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่แปดก็คือปวดเบ่งนะคะ คล้ายๆปวดอุจจาระอยู่บ่อยๆนะคะ ถ้าหลายๆคนที่ฟังอยู่ตรงนี้ และมีอาการแบบนี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ awareness นะคะ อยากให้ทุกคนรู้ทันมะเร็งลำไส้นะคะ ถ้ามีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ลองกลับไปปรับใช้ชีวิตตัวเองนะคะ สวนล้างลำไส้บ้างนะคะ เราสามารถสวนล้างลำไส้ได้ที่บ้านนะคะ หรือ สามารถไปปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เรื่องเอ่อ ไม่ว่าจะเป็นโรคกระเพาะโรคลำไส้นะคะ ทุกอย่างเนี่ยทุกคนจะต้องให้ความใส่ใจนะคะ เป็นบ่อยๆ เป็นบ่อยๆทำให้ลำไส้ของเรามันระคายเคืองนะคะ สามีของโค้ชเป็นมะเร็งลำไส้ลามไปตับค่ะ ดังนั้นนะคะ ช่องท้องของเราเนี่ยมีอวัยวะสำคัญมากมายนะคะ รวมถึงถุงน้ำดีด้วยนะคะ โค้ชก็อยากจะให้ทุกคนหันกลับมาใส่ใจถ้าเรารู้สึกปวดท้องบ่อยๆนะคะ ให้ทุกคน ใส่ใจตัวเองมากๆนะคะ นอนดึกไหมนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์หรือเปล่านะคะ ทานอาหารที่มีการย่อยง่ายหรือเปล่านะคะ วันนี้โค้ชก็อยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนนะคะ ถ้าเห็นว่าช่องนี้มีสาระนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โค้ชด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ วันนี้โค้ชลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ